ครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับกับ Nissan Note นะครับ ลูกค้าทำการอัปเกรดนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED B11 นะครับ พร้อม double วงแหวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงครับ เปิดไฟหรี่ครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบวงแหวนนะครับ LED Bm Style นะครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำนะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED B11 นะครับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ 3.2 นิ้วนะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ของร้านนะครับทำงานเป็นสูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับ สว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนี่ยนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ได้ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับ ขอบคุณครับ